สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุ้มจะมาถ่ายคลิป จากการที่ว่าฝนตกเมื่อคืนหนึ่งคืนเต็มๆนะคะ ทำให้เกิดการมีน้ำท่วม ถนน ผู้คนที่อยู่ทางฝั่งนี้ไม่สามารถสัญจรไปทาง ถนนไฟนูได้นะคะ การสัญจรลำบากมากเลยค่ะ จะเดินทางไปฝั่งนู้นก็ต้องใช้ทางเบี่ยงนะคะ เนี่ยค่ะผลของการฝนตกเมื่อคืนนะคะ เนี่ยน้ำไหลมาเตลำคลองเต็มไปหมดเลยค่ะ น้ำเยอะก็มีผลดีนะคะ มี ผู้คนชาวบ้านก็ได้มาตกปลาได้มาหาปลาได้พอได้กินนะคะ ซึ่งไม่สามารถจะตัดยางได้ก็ สามารถจะ มาหาปลาได้นะคะ เนี่ยจากการน้ำมะในลำคลองก็มีการยกโยนะคะ จากการที่ว่าฝนตกน้ำท่วมมาก็มีเพื่อนบ้านมาตกปลากันเยอะแยะค่ะ ปลาจำนวนละลายที่ว่ามากับน้ำที่มานะคะ คลิปนี้ก็พี่ตุ้มมีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ